ตอนนี้ก็อยู่กับซีรีส์ไต่กอเลียสของผมนะครับ แต่ผมดันกด rank มาเจอนักแข่งนะครับ โคตรซวย Kanashi Kimsensei บอกเลยว่า สองคนนี้ก็เป็นนักแข่งตัวตึงของไทยนะครับ แล้วดาวผมจะร่วงไหมเนี่ยทุกคน
เฮ้ย
เงินแดงผมหายไปแล้ว
เล่น
ใช่เหรอวะ
ดูดิ เออไม่ตายเห็นไหม
ก็ไม่น่าใช่ ถ้ากดห้าเจอห้องวะ
ไม่เจอ
ลอยดาบมา
ไม่น่าถึงแปดสิบเจอ ต้องแบบดึกๆหน่อยอะเพราะว่ามึงรู้จักน้องนิวไหมในในซ่าอยากห้าคน เอชิ
เฮ้ยอาจ
มันกดห้าคน
คาเฟ่เม็ดส้มหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยลงโคเลน
เกือบตายเชี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยอยู่นี่
พี่บอลพี่บอมกิ้งเข้าไปสยองจัดอะ ติไม่มีพี่บอม จะเอาผมไปลั่นเลยเหรอ
แม่กดกับคานาชินะ
เฮ้ยตัวที่อะไรเนี่ย
ไป
เอาดีเนี่ย คือมันมีคนเล่นยอนเหรอวะ นะ
โดนยอนติบานอะ <coughs>
เฮ้ยเอาดีเขาเล่นแค่เหรอ
เฮ้ยเบอร์
เอาดี เอาดีดีปอ ไอแวร์มาแล้ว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  แอนเนตันตีรับพี่
อืมอืม
มันไม่ต้องเข้าหรอไม่เข้า แต่ดึงธงด้วยพี่
อะไรวะเนี่ย
ใช่เหรอยังอาต้าตีแบบตีนาที
เนี่ยเกมตัวมันโหดนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่ยอนไม่น่าตีอัตตาตายว่ะ
มันปิกมันปิกแล้วนะไอ้
ไม่ยากว่ะผมแพ้ทางนักแข่ง
แบบ ชนะได้คลิปไปลงแล้วเว้ย
อย่าเลย
กูหายแล้วอ่ะ
โอ้
ใช่ปะวะ
เลยมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ตัวอะไรวะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ ย้อนไม่มีฟิกย้อนไม่มีฟิก
คือมัน
ไม่มันแฟนดับไม่โดนอะ
นี่ตรงดีกว่า คือนอนปะ
เดือนเท่าไหร่
ปิกแล้ว
โอ้
หาแล้วน้อง
โอ้ โดนลานบล็อกฟ้า
ไปได้อยู่ไหม ไปได้วะ โอ้โห
กูตายแม่งมาหาผมเป็นล้านเลย
รอดอยู่แล้ว
ไม่อยากอ่านสักตัว
เมจเราแม่งเคลียร์เวฟโคตรสูง ให้เรารับเวฟ
วันก็ข้าว นี่เห็นแกกปะ
เห็นครับ
สวยพี่
ผมออกด่วน
เยสว่าคนไปดีวะ
ๆใช่
ใครจะทำอะไรทันจิวะเนี่ยไม่เข้าใจวะทันจิมันยังไม่ตายเลย เออเขาจะตาย กว่าจะตาย โคตรยาก
เฮ้ยปิดไมค์หน่อยเว้ย ไม่ฟังอ่ะเตะออกเลย
ผมลดเสียงเขาไปแล้ว <laughs>
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
โอ้น่าจะเสียดายไว้ฮะ พี่บองสั่งเลยพี่บองสั่งเลย
ไม่ต้องทิ้งล่าง
ตีว่ะ อ้าว
โคตรตีเอ้ยน้องมาตีนี่พี่ ไอ้ยจับได้นี่หว่ามีชิปนี่หว่า
พี่ผมมานาหมดอ่ะ ไม่เป็นไรผมมี สิ่งที่เรียกว่าลักชิลอยู่ เย้ชนะนักแข่งอ้าฮ่าฮ่า เย้เย้เย้ ทีมเราโคตรโหดทีมเราโคตรโหด
อุ้ย
วิได้สองดาว เพราะว่าชนะนักแข่งได้สองดาวนะ ไม่ธรรมดา บารมีแต้มเก่า
เอาดีเองได้สองดาวเหมือนกัน